มองสิมองทะเล เห็นลมคลื่นเฮจุมพิน บางครั้งมันบ้าบิน กระแทกหิน
สบาย สบาย สไตล์ฟ้ากัซซัน หญิงเก่งคนกล้าคุณฟ้าพรหมพร เอี่ยมจิตเมตตา ผู้บริหารระดับสูงในเครือกัซซัน พาท่านพบกับไข่มุกแห่งอันดามันกระบี่อัญญาวีสวยมาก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 
จึงตื่น บางครั้งยังสะอื้น ทะเลมันตื่น
ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน 2567 ตอนนี้ก็ 7 โมงเช้านะคะ คุณฟ้าอยู่ที่กระบี่อัญญาวีค่ะ โรงแรมของพี่จิ๊กนะคะ เช้านี้ก็ 7 โมงกับพ่อบูมกับน้องบูมไม่ตื่น อยากเข้ามาเล่นความอากาศเนี่ยสวยงามนะคะ กระบี่อัญญาวี เกาะเยอะแยะเยอะแยะเลยมาที่ได้ค่ะน้องฉายไปรอบๆเลยค่ะ แล้วก็โรงแรมฉายไปรอบ 30 องศาค่ะแป๊บเดียวค่ะน้องอย่าเร็วเดี๋ยวทำเร็วทำเร็วแล้วมันเกิน เกินแล้วเพลงใส่ไม่ได้ค่ะที่สองนะคะ Beautiful Sunday มิถุนายน 567 นะคะคุณฟ้าพ่อบูมพาบูมกับคุณฟ้ามาเที่ยวกระบี่อัญญาวีโรงแรมนี้ค่ะสวยงามนะคะกระบี่อัญญาวีเกาะทะเลสวยงามน้องไปรอบๆเลยเร็วๆได้ค่ะน้อง โอ้ประกาศทดสอบนะวิชาเดียวสามปีน้องบูมวิ่งมาบอกนะคะ เกรดเทอมหนึ่งที่ว่าดีอยู่แล้วน้องบูมบอกแล้วค่ะ ได้8 87ได้ 3.87 นะคะ เต็ม4น้องบูมอีกนิดเดียวจะได้4ค่ะ พาลูกมาเพิ่มพลังค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะจากกระบี่อัญญาวีค่ะ สวัสดีค่ะ